งั้นเชิญท่านสะถิระเผือกประพันธ์ครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภากระผมสถิระ เผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต แปดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณครับท่านประธานที่ให้ผมได้มีโอกาสได้อภิปรายรับหลักการร่างพระราชบัญญัติ การออกเสียงประชามติพศ ก็ของผมจะมีข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีแล้วคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ในหมวดที่สองครับเรื่องเรื่องของการให้ข้อมูล และการจัดให้มีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการจัดทำประชามติ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าการออกประชามติครั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะพี่น้องประชาชนจะได้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในรัฐธรรมนูญที่เป็น กฎหมายที่เป็นสำคัญที่สุดที่มีผลต่อสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะในการรับทราบข้อมูลรวมถึงการแสดงความคิดเห็นใน รัฐธรรมนูญนี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ ในข้อนี้ผมขอให้ข้อสังเกตกับท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีว่า ในมาตรา สิบสี่ นั้น มีบทบัญญัติไว้ว่าการจัดทำประชามติตามมาตรา สิบ ให้คณะกรรมการเผยแพร่ ร่างรัฐธรรมนูญและสาระสำคัญร่างรัฐธรรมนูญโดยสรุปที่ได้รับจากประธานรัฐสภาให้ประชาชนทราบโดยทั่วไป การเผยแพร่ข้อมูลตามวรรคหนึ่งอย่างน้อยต้องเผยแพร่ผ่านทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและประกาศในราชกิจจานุเบกษาและเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและสถานีวิทยุของรัฐด้วย การจัดทำและเผยแพร่ข้อมูลตามวรรคหนึ่งนั้นต้องไม่มีลักษณะเป็นการชี้นำ ให้มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับเรื่องที่จัดทำประชามติท่านประธานครับ ในความเป็นจริงแม้ว่าคณะกรรมการจะเผยแพร่ทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือวิทยุกระจายเสียงหรือโทรทัศน์แต่ในความเป็นจริงนั้นจะต้องมีการรณรงค์ทั้งการเห็นชอบและไม่เห็นชอบจากทุกๆฝ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกิจกรรมที่เห็นชอบหรือกลุ่มการเมืองกลุ่มผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งองค์กรของภาคประชาชน เพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่ผมให้ข้อสังเกตกับคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า ท่านจะต้องมีกรอบ กรอบการเผยแพร่ข้อมูล ที่สำคัญและเป็นสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นข้อมูลที่เป็นความจริง อันนี้คือมาตรา สิบสี่ ที่เป็นข้อกังวลที่ผมเกรงว่าข้อมูลต่างๆที่ออกในช่วงที่เรา รณรงค์เผยแพร่การออกเสียงประชามตินั้นข้อมูลที่พี่น้องประชาชนได้รับอาจจะไม่เป็นความจริงหรืออาจจะเป็นจริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองคือเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดนะครับ และเช่นกันครับโดยเฉพาะในมาตรา สิบห้า ครับ ที่ร่าง การออกเสียงประชามติได้กำหนดไว้ว่าเมื่อมีการจัดออกเสียงประชามติ ตามมาตรา สิบเอ็ด ให้หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบในเรื่องที่จัดทำประชามติตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดดำเนินการจัดทำข้อมูลอย่างน้อยต้องมีรายละเอียดดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งชื่อเรื่องการจัดทำมติ วงเล็บสองสาระสำคัญของกิจการในเรื่องการทำประชามติวงเล็บสามขั้นตอนระยะเวลาวงเล็บสี่ค่าใช้จ่ายและวงเล็บห้านี้สำคัญครับ ประโยชน์ได้เสียที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศชาติท้องถิ่นหรือพี่น้องประชาชนรวมถึงมาตรการการป้องกันเยียวยาความเดือดร้อนความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นโดยสรุปให้คณะกรรมการเผยแพร่ ท่านประธานครับ คณะกรรมการเผยแพร่ข้อมูลท่านเผยแพร่ข้อมูลทางใดอย่างไรและเมื่อไหร่ และพี่น้องประชาชนจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรเพราะในความเป็นจริงแล้วมันจะมีอีกหลายกลุ่มที่รณรงค์ทั้งเห็นชอบและไม่เห็นชอบให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนอีกเช่นกัน ตรงนี้เองที่ผมจะผ่านทางท่านประธานรัฐสภาไปสู่คณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการเลือกตั้งว่าท่านต้องมีกรอบชัดเจนในการให้กลุ่มต่างๆในการเผยแพร่ข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยข้อมูลที่ มีความเป็นจริง ผมไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนที่เรา ทางยุโรปหรืออเมริกาที่โดนบริษัทหนึ่งทางอเมริกาคือบริษัท Cambridge Analytica ที่เอาข้อมูลของพี่น้องประชาชนมาวิเคราะห์ข้อมูล Data แล้วเป็นการชี้นำชักจูงอันนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจจากความเห็นบริสุทธิ์ของพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเรื่อง Data หรือข้อ Big Data ข้อมูลต่างๆเป็นการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นประโยชน์ในการชี้นำการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนตรงนี้ผมฝากท่านประธานไปยัง ท่านรัฐมนตรีและคณะกรรมการการเลือกตั้งครับว่าต้องมีกรอบชัดเจนครับในการที่จะ ชี้นำหรือแสดงเหตุผลว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรครับและสุดท้ายครับท่านประธานครับโดยเฉพาะในเรื่องของมาตราสิบหก เมื่อได้มีประกาศกำหนดวันออกเสียงแล้วให้คณะกรรมการเผยแพร่กระบวนการและขั้นตอนการออกเสียงประชามติ ให้มีสิทธิออกเสียงได้รับทราบอย่างทั่วถึงอันนี้สำคัญครับวรรคสองให้จัดให้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ จัดให้มีการออกเสียงประชามติผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงหรือสถานีวิทยุโทรทัศน์ครับท่านประธานครับ เมื่อมาตราสิบสี่เผยแพร่ได้ทางอิเล็กทรอนิกส์เผยแพร่ได้อย่างเทคโนโลยีสารสนเทศเผยแพร่ทั้งวิทยุกระจายเสียงเผยแพร่ทั้งโทรทัศน์ แต่เวลาที่พี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นท่านกลับกำหนดไว้แค่ว่าสองทาง กระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นนั้นมันจะยังไม่เท่าเทียมกับสิ่งที่เขาเผยแพร่ออกมาเพราะฉะนั้นผมฝากเรื่องนี้กับท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีแล้วคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยว่า ควรให้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ของท่าน ให้พี่น้องประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น ทุกคนผ่านไปยังช่องทางที่ท่านกำหนดไว้ในกรอบ ชัดเจนนะครับตรงนี้เองที่ผมฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านคณะรัฐมนตรีรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าการให้ข้อมูลการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ย นอกจากท่านจะเผยแพร่แล้วยังมีอีกหลายๆกลุ่มครับที่จะชี้นำให้พี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นเสียงหนึ่งเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคือเสียงบริสุทธิ์ครับ การตัดสินใจควรชี้นำให้กับข้อมูลที่ถูกต้องและยึดบนความพื้นฐานของความเป็นจริงผมขอบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ